แฟนๆ ร่วมทวิตข้อความต้อนรับลิซ่า Blackpink เดินทางกลับไทย ดัน #WelcomeHomeLili และมีนาแล้วมีลิซ่าด้วยแรงติด Twitter เรียกว่าทำเอาร้อนแรงติดเทรนด์ทวิตไปแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าน้องลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า Blackpink กำลังเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย โดยเหล่าแฟนๆ ได้ร่วมกันทวิตข้อความต้อนรับนักร้องสาวจนทำให้แฮชแท็กมีนาแล้วมีลิซ่าด้วย และ Welcome Home Lili เป็นคำฮิตติดเทรนด์ Twitter เลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าน้องลิซ่า Blackpink หลังจากเสร็จภารกิจกับบูการีได้แยกตัวกับทีมงานที่เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้ เพื่อต่อเครื่องเดินทางมายังประเทศไทยค่ะ โดยเชื่อว่าการเดินทางกลับมาไทยของน้องลิซ่าในครั้งนี้ น่าจะบินกลับมาเพื่อฉลองวันเกิดในวันที่ 27 มีนาคมนี้กับครอบครัวค่ะ ซึ่งการกลับมาประเทศไทยของน้องลิซ่าในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีเลยค่ะ และการกลับบ้านครั้งแรกในรอบ 3 ปีของน้องลิซ่าก็ทำให้เหล่าแฟนๆ ได้ทวิตข้อความต้อนรับน้องลิซ่ากันอย่างล้นหลาม จนขึ้นติดเทรนด์ Twitter ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เคยเผยความรู้สึกว่าคิดถึงเมืองไทยมากๆ และนับตั้งแต่มีการระบาดหนักของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งแฟนๆ ชาวไทยต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยการเดินทางกลับบ้านในรอบ 3 ปีของน้องลิซ่าค่ะ โดยน้องลิซ่าได้เดินทางจากอิตาลีมาที่ฝรั่งเศส และเดินทางต่อมายังประเทศไทย พร้อมมาในชุดแฟชั่นแบรนด์ของซีลีนสีเหลือง ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ ต่างรอดูแฟชั่นสนามบิน ที่จะได้เห็นน้องลิซ่าอีกครั้งที่เมืองไทยค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าแฟนๆ ที่เมืองไทยก็น่ารักมากๆ เพราะส่วนใหญ่ก็เข้าใจถึงสถานการณ์โควิด เลยไม่ได้ไปรับน้องลิซ่าที่สนามบินค่ะ และก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็ได้มาโพสต์ภาพความน่ารักตอนที่เธออยู่ฝรั่งเศส กับน้องหมาสุดน่ารักตัวนี้ทาง IG ให้แม่ๆได้หวีดกันไปก่อนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนคลับทั่วโลกเห็นแล้ว ต่างก็ต้องยิ้มตามกับความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ และใน IG Story ล่าสุดของน้องลิซ่าเมื่อเธอเดินทางมาถึงประเทศไทย เธอก็ได้โพสต์ภาพท้องฟ้าของประเทศไทยจากมุมสูงตอนที่เธออยู่บนเครื่องบิน และก็ปักหมุดว่าเธอได้เดินทางมาสู่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ในการกลับมาเมืองไทยของน้องลิซ่า และก็ขอให้น้องลิซ่ามีความสุขมากๆ ในการใช้ชีวิตกับครอบครัว แล้วก็ชาร์จพลังให้เต็มที่ ก่อนที่จะไปลุยงาน และก็สร้างผลงานดีๆ ให้เราได้ติดตามกันตลอดไปค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ